ที่ไหนๆก็ทำคิ้วโหงวเฮ้งแล้วมันต่างกันยังไงกับคิ้วโหงวเฮ้งมงคลแปดทรัพย์ล่ะ สวัสดีนะคะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าเราจะทำทรงคิ้วมาแบบไหนนะคะล้วนส่งผลในเรื่องของหลักโหงวเฮ้งใบหน้าโดยทั้งหมดนะคะ คุณเคยได้ยินไหมคะว่ามีใครคนหนึ่งนะคะทำศัลยกรรมมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจมูกคางหรือปากนะคะทำให้มันแบบผิดหลักธรรมชาตินะคะ มันก็จะส่งผลจากที่ปังอยู่ดีๆกลายเป็นร่วงอะไรอย่างนี้นะคะ การทำคิ้วก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราทำให้มันแบบผิดหลักธรรมชาตินะคะ ผิดหลักธรรมชาติเป็นยังไงนะคะ บางคนเนี่ยเป็นคนที่หน้าผากไม่ได้กว้างอะไรมากนะคะ แต่ว่าทำคิ้วใหญ่กว่าเกินความเป็นจริง หรือตรงบางคนเนี่ยขมับก็ไม่ได้กว้างเหมือนเหมือนปุ๋ยเนี่ย แต่ทำหางคิ้วยาว ปุ๋ยอยู่ตรงนี้อยู่กับศาสตร์มงคลแปดทรัพย์มานะคะ มาสามปีเต็มแล้วนะคะ ก็จะเห็นหลายๆท่านนะคะ ที่ทำคิ้วทรงมาประมาณนี้นะคะ ก็จะส่งผลจริงๆเลยโดยตรงด้วยนะคะ จุดโก่งหรือช่วงลำตัวตรงนี้นะคะ ถ้าทำกินพื้นที่หน้าผากนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของเหนื่อยหนักแบกภาระเยอะไม่มีคนให้ความช่วยเหลือนะคะได้มาก็ก็หมดไป หรือใครที่เป็นคนคิ้วโค้งเร็วนะคะ คิ้วโค้งเร็วหมายความว่าไง คิ้วโค้งเร็วก็คือทรัพย์สินหามาได้เท่าไหร่ก็ออกไว หรือสมบัติที่ได้มาจากต้นตระกูลแป๊บๆก็ออกไวกันมากเลย จะด้วยสาเหตุไหนก็ตามแต่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการปรับโหงวเฮ้งก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ อย่างในศาสตร์คิ้วมงคลแปดทรัพย์นะคะมงคลแปดทรัพย์คืออะไร คือทรัพย์ทั้งแปดที่มนุษย์ท่านใดมีถือว่าประเสริฐที่สุดและสมบูรณ์ที่สุด ซึ่งหายากมากในยุคสมัยนี้นะคะ ประกอบไปด้วยโชคลาภเงินทองมั่งมีสีสุข นี่คือทรัพย์ทั้งแปดเวลาที่จะทำคิ้วก็คือจะมีอาจารย์สินแสเนี่ยเป็นคนดูโหงวเฮ้งคิ้วให้ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะทำระหว่างทำแล้วก็หลังทำ จะมีการไหว้ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลูกค้าเสมอ ทำออกมาจะต้องรับกันทั้งพลังแววตาหน้าผากขมับทุกอย่างจะต้องมีองค์รวมที่ประกอบกันอย่างสมบูรณ์นะคะสำหรับใครที่สนใจทำคิ้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วแบบสวยงามหรือคิ้วโหงวเฮ้งก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ และที่นี่ร้าน Hatyai Eyebrow ที่ที่จะทำให้คุณสวยครบทุกมิติในแบบที่คุณต้องการ แล้วเราจะได้เจอกันนะคะ